โอเคครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมนะก็วันนี้มาอยู่กับผมไม่ออมสกลินคนเดิมนะครับผมนะอ่ะใช่ตอนนี้ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงผมแปลกไปเพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนหูฟังใหม่มันอาจจะเสียงเหมือนคนบีบจมูกสักนิดนึงนะก็ต้องขออภัยนะครับผมมาณที่นี้ด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนเล่นทางด้านของตัว map ที่มีชื่อว่า Skyblock นั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมก็ได้ไปนั่งซุ่มเล่นมาสักพักหลังจากที่หูฟังผมพังนั่นแหละใช่ซึ่งผมได้โพสต์ประกาศไปในแถบชุมชนเนาะว่าเออหูฟังผมพังผมต้องงดลงคลิปสักครู่หนึ่งอ่ะแล้วตอนนี้หูฟังมันก็มาถึงบ้านผมเรียบร้อยแล้วหูฟังใหม่เนาะเออโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับทางด้านของการเล่น Skyblock เนาะซึ่ง Skyblock เนี่ยเมื่อเวลาคุณเกิดมามันก็จะเกิดเป็นทางด้านของตัวเกาะเล็กๆนะซึ่งมันจะมีข้าวให้อยู่นะครับผมนะอ่ะก็ให้เราทำการปลูกข้าวนะครับผมนะแล้วก็ทำการอ่าตีข้าวไปซึ่งแล้วก็เอาข้าวไปขายประมาณนี้แล้วก็เอาเม็ดข้าวมาปลูกกลับก่อนซึ่งในระยะแรกๆเนี่ยเรายังไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับทุกคนเพียงแค่เราปลูกข้าวปลูกอะไรไปว่ากันไปก่อนเลยนะครับผมนะอ่ะตั้งตัวไปเรื่อยๆจนเงินเรามีถึงประมาณสักห้าร้อยเนี่ยเราก็สามารถเอาเมล็ดแครอทเนี่ยมาวางลงได้แล้วก็เวลาทุบเมล็ดแครอทเนี่ยแล้วก็เราก็เอาเมล็ดเนี่ยไปไปปลูกต่อแล้วก็เอาตัวผลแครอทไปขายซึ่งผลแครอทผลหนึ่งเนี่ยมันได้ในราคาที่ยี่สิบห้าเหรียญนะครับผมนะใช่ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างจะแพงนะถือว่าแพงเพราะว่าเอ่อทางด้านของตัวหัวหอมเนี่ยมันขายอยู่ในราคาสามสิบนะครับผมนี่ดูดูดูอ่าในต้นทุนเนี่ยผมบอกเลยนะหัวหอมต้นทุน สองพัน แต่ว่าแครอทครับผมแครอทต้นทุนห้าร้อยบาทเท่านั้นเองผมบอกเลยว่าในราคาต้นทุนที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันแต่ได้ผลลัพธ์ที่เท่ากันเนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำลิดผลเลยนะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เนี่ยรีบๆมาซื้อเม็ดแครอทแล้วเอาไปขายอะไรกันให้มันเรียบร้อยขายปลูกขายปลูกขายเงี้ยไปเรื่อยๆในการปลูกเนี่ยมันเราก็สามารถได้ทางด้านของตัวเป็นเม็ดโบนัสครับผมซึ่งเราจะเอาเม็ดโบนัสเนี่ยมันคือเหมือนว่าเหมือนเราทุบทีนึงเราจะได้เมล็ดพันธุ์สองเม็ดอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถเอามาปลูกขยายต่อง่ายซึ่งเมล็ดแครอทเนี่ยมันได้ง่ายกว่าทางด้านของตัวเมล็ด onion หรือเมล็ดหัวหอมเยอะเลยนะครับผมนะใช่ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะครับผมนะอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าแบบอยู่ว่างๆอยากขยายก่อนนะครับผมนะก็สามารถมาซื้อบล็อกได้ซึ่งอันนี้จะเป็นบล็อกดินนะครับผมนะหรือว่าอยากขยายเป็นหินมาก่อนนี่เลยผมแนะนำว่าให้มาตรงนี้นี่นะครับผมตรงนี้นะก็จะมีแร่ให้เราขุดสามอย่างก็จะมีหินธรรมดามีเหล็กแล้วก็มีถ่านนะครับผมนะคือระหว่างที่เรายังไม่มีทางด้านของตัวโทเทมเนี่ยเราก็สามารถมาขุดตรงนี้เพื่อที่จะหาแร่หาอะไรได้ก่อนแล้วพอหลังจากนั้นสักพักหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเงินเราสามารถตั้งตัวได้ในระยะหนึ่งแล้วนะครับผมนะแนะนำว่าให้เรานั้นนะครับผมนะซื้อโทเทมนี่เลยโทเทมนะครับผมนี่นี่นี่ซึ่งโทเทมก็จะมีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นโทเทมหินโทเทมเหล็กโทเทมถ่านโทเทม clay wheat totem หรือจะเป็น tomato totem อันนี้ซึ่งทางด้านของการทำงานระหว่างตัวโทเทมของหินแร่กับโทเทมของพืชเนี่ยมันทำงานแตกต่างกันนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ซึ่งโทเทมพวกโทเทมหินโทเทมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสามารถทำงานได้เลยก็ต่อเมื่อเราสามารถเรานั้นได้วางทางด้านของตัวพวกโทเทมนั้นอ่ะวันมาวางมันไว้อยู่ตรงหินอย่างนี้นะครับผมนี่นี่นี่ไหมอย่างอันเนี้ยมันจะสามารถทำงานได้เลยนะครับผมนะก็คือเหมือนกับว่าทางด้านของตัวโทเทมเนี่ยมันก็ผลิตทางด้านของตัวหินมาแล้วมันก็เก็บเอาไว้ในเนี้ยประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ก็เอาปล่อยออกมาประมาณนั้นแหละนะครับผมนะอ่าแล้วก็ทางด้านของตัวโทเทมพืชเนี่ยก็คือโทเทมพืชมันจะทำหน้าที่นั่นก็คือเป็นการเก็บผลผลิตให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับผมนะนี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างจากโทเทมหัวหอมที่ผมมีอยู่นะครับผมนี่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 แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอขึ้นมาในชั้นที่ผมยังไม่ได้ปิดกระจกก่อนโอเคนี่เลยนี่เลยนะครับผมนะนี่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 โทเทมหัวหอมเนี่ยเห็นไหมมันจะทำการเก็บทางด้านของตัวผลผลิตนะครับผมแล้วก็ปลูกให้เองโดยอัตโนมัตินะครับผมนะซึ่งทางด้านของเมื่อเวลาเราใช้โทเทมเนี่ยมันจะไม่มีการบวกเม็ดโบนัสให้นะครับผมนะอ่าโอเคอันนี้ที่ผมทำนี่ก็เป็นฟาร์มอัตโนมัติเนาะเดี๋ยวผมค่อยอธิบายอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมโอเคและลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะสิ่งที่เราต้องมีความจำเป็นต้องใช้นะครับผมนะอ่ะทางด้านของตัวโต๊ะ craft ต่างๆนะครับผมนะนี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะพามาให้ดูนะครับผมนะโต๊ะ craft ขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือให้เราใช้สักคือมันเหมือนกับว่าโต๊ะ craft ขั้นที่หนึ่งนี่นะเขาน่าจะมีมาให้อยู่แล้วเนาะเออซึ่งแน่นอนครับเมื่อเราทำเรามีโต๊ะ craft ขั้นที่หนึ่งแล้วเราก็ต้องมีโต๊ะ craft ขั้นที่สองนั่นเองนะครับผมนะซึ่งโต๊ะ craft ขั้นที่สองเนี่ยเราก็ต้องมีทางด้านของตัวเหล็กมีหินมีไม้อะไรประมาณนี้ครับผมเราก็ต้องหาของที่ให้ครบตาม requirement ของเขานะครับผมนะอ่ะโอเคและอย่างอันเนี้ย floral bench นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของตัวที่เป็นโต๊ะดอกไม้นะครับผมนะซึ่งไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่หรอกนะครับผมนะและลำดับต่อไปเลยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้เนี่ยนั่นก็คือทางด้านของตัว Stone Cutter ครับผมนะซึ่ง Stone Cutter เนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ในการที่จะตัดหินต่างๆนะครับผมนะเป็น Stone Brick เป็นอะไรต่างๆซึ่ง Stone Brick มันก็มีความจำเป็นต้องใช้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะอ่ะโอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปทำสิ่งที่เขาเรียกว่า anvil นะครับผมนะใช่ซึ่ง anvil เนี่ยเราจะสามารถหาทำได้จากอ่ะโอเคนี่เลยนะครับผมนะนี่จะเป็นทางด้านของตัว anvil นะครับผมนะซึ่ง anvil เนี่ยมันก็จะทำการปลดล็อกทางด้านของตัวของเหล็กนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Iron Axe หรือ Iron Pickaxe นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นไอเทมปริศนาชิ้นหนึ่งครับผมนั่นก็คือทางด้านของตัว Steel Rod นั่นเองซึ่ง Steel Rod เนี่ยมันจะเป็นทางด้านของตัวแท่งเหล็กนะครับผมนะซึ่งแท่งเหล็กเนี่ยเราจะสามารถเอามาทำเป็นทางด้านของตัวเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะเป็น mechanic ก็คือเกี่ยวกับทางด้านของตัวเครื่องเหล็กนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของการทำโต๊ะครับขั้นสามเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องใช้ทางด้านของตัว Steel Rod ด้วยเช่นกันนะครับผมนะอ่าประมาณนั้นนะฮะผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาให้ดูนี่นี่นี่ Steel Rod นี่ต้องใช้ Steel Rod ยี่สิบ อันใช้ Stone Brick นี่ Stone Brick เราก็ต้องทำจาก Stone Cutter ด้วยแล้วก็มีไม้เมเปิลนะครับผมนะซึ่งต้นอ่อนเมเปิลเราก็ต้องไปซื้อมาแล้วก็เอามาตัดนะครับผมนะอ่าโอเคแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดไม่อยากปลูกแครอทแล้วเราก็สามารถเอามาลงทุนกับทางด้านของตัวหัวหอมได้แต่ถ้าให้ผมพูดตรงๆนะลงทุนกับแครอทไปเลยดีกว่าเพราะว่าแครอทมันค่อนข้างจะถูกคือต้นทุนแครอทอ่ะมันถูกกว่าทางด้านของตัวต้นทุนของหัวหอมประมาณสี่เท่า ใช่ซึ่งมันค่อนข้างที่จะต่างกันมากนะครับผมนะก็เป็นไปได้ก็คือช่วงนี้เราก็ปลูกแครอทไปนะครับผมปลูกแครอทตั้งตัวไปเรื่อยนะครับผมนะโอเคและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ทางหน้าของตัวพวกเมื่อเวลาเราทำโต๊ะ tier สามนะเราก็จะได้ทางหน้าของตัวพวกของเครื่องเหล็กต่างๆนะครับผมนะนี่เลยนะจะเป็นทางหน้าของตัว conveyor belt ก็คือสายพานมีสายพานทางขวาสายพานทางซ้ายเป็นสายพานที่แบบไหลลงมาเป็นมีสายพานพร้อมกับกล่องมีเตาเผาเตาอบขนมมีเลื่อยมีเตาเผาอัตโนมัตินะครับผมนะอ่ะโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการทำพวกการฟาร์มอัตโนมัตินะครับผมนะอ่านี่เลยอย่างอันนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางหน้าของตัวทำงานของทางด้านเจ้าโทเทมนะครับผมนี่ก็จะเป็นโทเทมหินธรรมดานะครับนะอ่ะโอเคลำดับต่อไปเลยนี่ผมจะพามาดูฟาร์มอัตโนมัตินะครับผมนี่เลยผมได้ทำการเอาเหล็กทางหน้าของโทเทมเหล็กเนี่ยสี่อันเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ครับผม แล้วก็เอาทางหน้าของตัวโทเทมฐานหนึ่งโทเทมเนี่ยเอามาวางตรงนี้เพื่อที่ว่า
สยามอาช็อปร้านขาย Roblox ระบบกลุ่มเรทห้าระบบไอ
เมื่อมีเหล็กเข้าไปในเนี้ยสามอันนะครับผมนะมันก็จะทำการเผาเหล็ก
ดีพาสเรทสี่ถึงเจ็ดจุดห้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
เออใช่มันก็จะเอาถ่านมาเผาเหล็กประมาณนี้นะครับผมนะอ่าซึ่งมันจะเป็นการทำงานระบบอัตโนมัตินะครับผมนะถ้าเรามีสายพานเห็นไหมทุกอย่างมันจะทำงานด้วยตัวของมันเองนะครับผมนะนี่เลยแล้วเราก็มาเก็บพนักงานของตัวในกล่องนี้ได้นะครับผมนี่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 ไหมเมื่อเราเก็บปุ๊บของใหม่ที่มันยังไม่ได้เก็บมันก็จะไหลลงมาอย่างนี้นะครับผมนะอ่าใช่ซึ่งแน่นอนผมก็ทำการเก็บไว้แล้วในส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะอ่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะเลยแหละนะในความคิดผมเลยแล้วก็อย่างไม้เนี่ยก็สามารถเอามาทำได้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะแต่ว่าไม้เนี่ยผมกลัวมันหล่นผมก็เลยต้องใช้วิธีที่ค่อนข้างจะแปลกกับชาวบ้านนิดนึงนะครับผมนะอ่าอย่างนี้อ่าผมอยากตัดไม้อ่านี้ไปอ่าเอานี้ไปสมมุตินี่เลยอ่าอย่างนี้ไปนะครับผมนี่เราดู ฟึบ แป๊บนึงอ่านี่เลื่อยทำงานแล้วเลื่อยทำงานแล้วเห็นไหมนี่เลยนะครับผมเราก็สามารถเอามาใช้เป็นการทำงานอัตโนมัติอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแจ่มเลยนะครับเห็นไหมนี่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  ไม้มันก็จะออกมาเองนะครับผมนะคือทุกอย่างเราสามารถจัดการด้วยระบบอัตโนมัติอันนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะอ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นโทเทมถ่านนะครับผมนี่นี่นี่อันนี้จะเป็นการโทรบ้านผมเลย <laughs> นะครับผมเป็นไม่ได้ก็หาทำกล่องเก็บไว้ด้วยนะเพราะว่าผมบอกเลยว่าการเล่น skyblock เนี่ยของรกเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะว่าเอ่อมันจำเป็นต้องใช้ของบางอันอ่ะใช้เยอะมากนะครับผมนะอ่ะโอเคลำดับต่อไปนะครับผมนะการทำฟาร์มอัตโนมัติเดี๋ยวผมจะ guideline ให้ฟังนะครับผมนี่นี่นี่อ่ะนี่เลยอ่ะนี่นะครับผมนะนี่คือสิ่งที่ผมทำนะครับนะตรงนี้จะเป็นทางหน้าของตัว สายพานเพื่อที่จะพาทางหน้าของตัวหัวหอมเข้ามาในกล่องนี้นั่นเองนะครับผมนะอันนี้คือฟาร์มหัวหอมอัตโนมัติที่ผมทำไว้นะครับผมนะอ่ะซึ่งได้ดัดแปลงมาจากฝรั่งอีกทีหนึ่งนะครับนะอ่ะโอเคนี่เลยปีนขึ้นมานะครับผมนะผมได้ทำการใช้พื้นที่ห้าคูณห้านะครับผมนะอ่านี่ดูดูดูห้าคูณห้าโดยกรอบข้างนอกทั้งหมดจะเอาเป็นทางหน้าของตัวการปลูกผลไม้ปลูกผักต่างๆนะครับผมนะแล้วก็ข้างในนะครับผมนะสามคูณสามข้างในนั่นน่ะตรงกลางผมจะทำการขุดรูเอาไว้นะครับผมนะแล้วก็อ่าทางด้านของตัว ข้างๆของรูเนี่ยนะครับผมผมก็จะทำการเอาสายพานเนี่ยตั้งไว้แล้วก็ทำให้ทางด้านของตัวสายพานเนี่ยมันไหลเข้ารูหมดทุกทางเลยนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ทำการวางทางด้านของตัวโทเทมเนี่ยวางไว้ตรงข้างๆสายพานนะครับผมนะนี่มันก็จะครบตรงกลางพอดีสี่แถวอย่างนี้เลยนะครับผมนะแล้วมันก็ทำการเก็บอัตโนมัติให้เรานั่นเองซึ่งเป็นฟาร์มค่อนข้างที่จะสะดวกและง่ายมากๆเลยนะครับผมนะแต่ว่ามันก็กินทรัพยากรเหมือนกันแหละนะครับผมนะกว่าจะเล่นมาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะว่าเล่นมานานมากแต่ผมก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะที่ว่าผมพอเข้ามาเล่นเนี่ยแล้วก็มี เอฟ ซี เนี่ยช่วยบางทีเขาก็ช่วยแจกของบ้างช่วยให้ต้นทุนอะไรผมบ้างซึ่งผมบอกเลยว่าการที่ผมมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากนะถ้าเกิดเล่นแบบปกติอะแต่ว่าผมผมมี เอฟ ซี ช่วยด้วยต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ผมจะมา guideline อีกวิธีหนึ่งนะครับผมจะเป็นวิธีที่เราจะสามารถหาไม้ได้อย่างไวๆนะครับผมนะอ่ะเพียงแค่ผมใช้วิธีนี้นี่นี่ดูดูดูผมใช้วิธีที่เขาเรียกว่าการวางต้นไม้แบบเป็นการแบบวางแบบเรียงพืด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 ติดติดเลยหลายๆคนก็จะสงสัยว่าเฮ้ยพี่มันวางติดกันอย่างนี้มันจะปลูกขึ้นเหรอถามว่ามันปลูกขึ้นไหมมันก็ปลูกขึ้นนะแต่ว่ามันจะไม่ขึ้นทั้งหมดนะครับผมนะเพราะว่ามันก็อย่างแน่นอนอ่ะเมื่อเวลาเราปลูกตรงนี้ใช่ไหมต้นข้างๆมันก็จะไม่โตนะครับผมนะซึ่งวิธีของผมเนี่ยก็คือตัดไปนะครับผมนะอ่ะพอตัดไปสักแป๊บหนึ่งมันก็จะมีต้นใหม่งอกขึ้นมานะครับผมนะนี่ก็คือวิธีเลยนะครับวิธีง่ายๆเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยพูดแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นมาอีกต้นหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาอีกต้นหนึ่งแล้ว ผมถึงบอกไงว่าวิธีนี้ใช้ก็ถามว่าไวไหมมันก็ไวอยู่นะสำหรับวิธีการฟาร์มไม้แต่ว่าเราก็ต้องมานั่งวาง sapling ให้ทันก่อนที่มันจะต้นไม้ต้นข้างๆมันจะขึ้นนะครับผมนะก็ถ้าเป็นประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ทางด้านของตัวอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนทางด้านของตัวผมลืมอธิบายว่าทางด้านตัวเตาเผาตัวเลื่อยตัวขนมอบเนี่ยตัวเตาอบอะนะเราจำเป็นจะต้องใช้ทางด้านของตัวส่วนผสมหนึ่งที่เป็นมาจากทางด้านของตัวการตีทางด้านของตัวสไลม์ด้วยนะครับผมนะซึ่งที่ตีสไลม์เนี่ยมันจะอยู่นะที่ spawn นะครับผมนะเพียงแค่เราวิ่งลงไปตรงกลางนะครับผมนะแล้วก็หันเลี้ยวขวาไปจะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับผมนี่เลยจะเป็นชื่อว่า Adventurer นะครับนะซึ่งมันก็จะขายทางด้านของตัว Slime Island Key นะครับผมนะซึ่งอันนี้เราซื้อซื้อไปเถอะซื้อตุนไว้เลยเนี่ยซื้อไว้สักร้อย key ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะครับผมนะอ่ะแล้วก็จะมีการขาย blue slime ball green slime ball pink slime ball ประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะใช่ซึ่งแน่นอนฮะฟาร์มนี้เราก็ต้องทำการ craft ดาบมาด้วยเช่นกันซึ่งในเกมนี้มันจะมีแค่ดาบไม้อย่างเดียวนะครับผมนะยังไม่มีดาบอื่นที่โหดกว่านี้นะครับนะนี่ เพียงแค่เราบินเข้าบินเข้ามานี่ครับผมนะเห็นไหมมันก็จะมาที่ตรงนี้เลยนะครับนะซึ่งวิธีการตีเนี่ยก็คือให้เราเอาเมาส์คลิกไปที่ตัวละครเนี่ยเห็นไหมไหมไหมดูดูให้เราเดินหันหลังให้เราเดินหันหลังเข้ากับสลามนะครับผมนะแค่นี้มันก็จะตีเราไม่โดนแล้วเว้ย ดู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 เราไม่จำเป็นต้องไปเดินเผชิญหน้ากับสลามเลยก็ได้เพราะว่า hitbox รอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับผมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเราฆ่าตายแล้วซึ่งโอกาสการ drop ของทางด้านเจ้าอ่า sticky gear เนี่ยของแต่ละสีเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับสีของสลามด้วยนะครับผมนะอ่ะแล้วทางด้านของตัวสีของสลามเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสการเกิดด้วยเช่นกัน นะครับผมนะอย่างโอกาสการเกิดที่ง่ายที่สุดก็จะเป็นสีเขียวนะครับผมนะโอกาสการเกิดที่ง่ายรองลงมาก็จะเป็นสีฟ้าและยากที่สุดคือสีชมพูนั่นเองนะครับผมนะอ่ะจะเป็นสามสีเนาะและซึ่งสามสีเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้นะไม่ไม่ว่าจะเป็นหน้าของตัว slime ball นะครับผมนะแล้วก็จะมี sticky gear ของแต่ละสีด้วยนะครับผมนะซึ่งโอกาสการ drop sticky gear นะโอกาสการ drop slime ball ก็ว่ายากแล้วนะครับผมนะแม่งมีการไม่ได้ของด้วยเวลาเราตีอ่ะนั่นแหละผมถึงเลยบอกว่าเป็นไปได้เนี่ยก็คือแบบคุณต้องมีเวลาว่างในระดับหนึ่งอ่ะถึงมาตีหน้าของตัว slime ball ได้เพราะว่าเวลาการที่สีชมพูจะเกิดเนี่ยถือว่ายากมากๆนะครับผมนะแล้วพอเกิดทีแล้วแม่งไม่ได้ขึ้นมาก็ต้องไปรออีกแล้วคือแบบแล้วคือเราต้องตีทั้งหมดสามตัวเออเพื่อที่จะได้ของให้มันครบมันก็จะเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นการหาอะไรทำเพลินๆไประหว่างที่เราจะหาของนะครับผมนะแล้วพอเราได้มาเนี่ยเราก็จำเป็นต้องต้องใช้สามอันพร้อมกับ steel rod มั้งถ้าผมจำไม่ผิดถึงจะ craft เป็นหน้าของตัวพวกของอะไรต่างๆตรงนั้นได้นะครับผมนะอ่ะนั่นแหละแล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เป็นมีเงินและเป็นมหาเศรษฐีนั่นเองอันนี้ผมพูดในทางด้านของตัวการอ่าทฤษฎีเดี๋ยวผมจะลองปฏิบัติให้ทุกท่านดูนะครับผมนะอ่าโอเคเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราอาจจะมี live stream หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบนั่งเล่นแบบเป็นเขาเรียกว่า speedrun เออนะครับผมนะจะเป็นประมาณนั้นคร่าวๆนั่นเองก็โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยก็ขอจบคลิปไว้เป็นเพียงเท่านี้นั่นเองก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมการอัปโหลดนั่นเองสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมโชคดีครับ